เนี่ยคันนี้เขาจะยูเทิร์น
จังหวะเนี้ยแต่ฝั่งเนี้ยแดงอยู่ตอนเนี้ย
เนี่ยเห็นไหมพี่เขาส่งมาเต็มเลยอ่ะเนี่ย
แล้วมันเขียวพอดี
เห็นพี่อยู่เมื่อกี้
ครับมีใครเห็นเหตุการณ์บ้างครับ
ผู้ชายผู้ชายขี่แฟนสาวเสียชีวิต อันไหน รถเบนซ์ไม่เห็นนะเห็น นะไฟไฟเขียวก็ไม่ได้ ฝั่งเนี่ยแดงอยู่ ชนปุ๊บถึงไฟเขียวเท่ากับเหลือง แล้วรถกระบะมาถูกป่ะ คนซ้อนมันเป็นบอกมันคนซ้อน
พี่รถ
กลับไปแล้ว ไปเลย
ผมมาทางตรง
เขาออกมาเลย
แต่ผมขับตามหลังมา
อ๋อ แต่เราไอ้ที่ที่ต่อยอ่ะมันแพนมันแพน มาทางนี้พอดี อ้าว
ฝั่งไหนฝั่ง เอาข้ามฝั่งอะไรยูเทิร์นนี่ป่ะ ช้าตลอดอะเราอ่ะ
เขาปล่อยมาได้
เขาเหยียบมา
หนูมากันหนูชุ่งมากันทุกวัน
ทุกวันผมก็ส่งของทุกวันพัทยาใต้
หนูไม่ได้ผ่า ยังเขียวอยู่หนูมั่นใจ
ยังเขียวอยู่
หน้ากล้องแต่ก็ยัง
เหลืองถ้าเหลืองผมก็จอดแล้วผมยอมรับเหลืองเหลืองก็ไม่ผมก็หยุดแล้ว
แต่ทีเนี้ย
แล้วแล้วแล้ว แล้วเห็นมอไซค์ไหมครับที่มา
ไม่เห็นเลยคือก็ไม่คิดว่าเขาจะข้ามมาเลยก็มันยังเขียวอยู่อ่ะอ้าวพี่นึกว่าภาพเป็นพี่พี่เขียวอยู่พี่วิ่งไหมอ้าวผมก็วิ่งเขียวปกติรถมันโล่งข้างหน้าไม่มีรถผมก็วิ่งข้ามไฟแดง
ตกใจ
อยู่ดีเขามา
หน้ารถ
เห็นแล้วคือผู้หญิงขับด้วยเห็นผู้หญิงกับผู้ชายซ้อนไม่ใส่หมวกแล้วก็ชนตุ้ม
ผู้หญิงขับเป็นคนขับเหรอครับ
ผู้หญิงขับ
อ๋อผู้หญิงขับ
เห็นเลยเห็นคือผู้หญิง
แล้วพี่กำลังไปส่งอะไรครับเนี่ย
ส่งขนมจีนจะกลับบ้าน
อ๋อขนมจีน
ก็ส่งทุกวันมาทุกวัน
ครับ
วิ่งพัทยาทุกวัน
ครับ
คือเราไม่ได้เราไม่คิดว่ามันจะมีไงเราก็เออแล้วรถมันโล่งแล้วเราก็เป็นรถเราคันแรกไงเราก็ยัง